อ่าสวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูเช่นเคยครับ ครูชื่ออนาวินรัตนกุลนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ เรื่องความสมดุลระหว่างสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพจิตนะครับ โดยตัวชี้วัดเนี่ยก็จะมีนี่นะครับนี่หนึ่งข้อนั่นเองก็คือ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของภาวะสมดุลระหว่างสุขภาพร่างกายนะครับ และสุขภาพจิตนะครับข้อ สี่จุดหนึ่ง มสองทับสี่ นะครับ เราจะมาดูกันว่า แผนการเรียนรู้เนี่ยมีแยกเป็นสองอย่างก็คือเราจะในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและความสำคัญของสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างภาวะภาวะสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายก่อนนะครับ ซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ย หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยให้ได้ให้ความหมายของสุขภาพไว้ว่า สุขภาพเนี่ยหมายถึงสภาวะแห่งความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตใจสังคม และรวมถึงปัญญาความปัญญานะครับ รวมถึงการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ และและไม่ได้หมายความความเฉพาะเพียงแต่การปราศจากโรคและทุกทุกพลภาพเท่านั้นนะครับ เราเราก็จะมาดูในเรื่องของสุขภาพกายเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงสุขสุขสภาวะของร่างกายที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เจริญเติบโตได้อย่างปกตินะครับ และระบบการทำงานเนี่ยต่างๆของร่างกายสามารถทำงานได้อย่างปกตินะครับ และมีประสิทธิภาพนะครับ ร่างกายเนี่ยมีความต้านทานโรคได้ดีนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วส่วนสุขภาพจิตเนี่ยหมายความว่าความสามารถของบุคคลเนี่ยที่จะสามารถปรับตัวให้มีความสุขอยู่กับบุคคลอื่นนะครับ และดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความสมดุลอย่างสบายอย่างสุขสบายนะครับ และสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆเนี่ยที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงนี้ได้เนี่ยโดยไม่ขัดแย้งภายใต้ในจิตใจนะครับ สุขภาพจิตเนี่ยมีผลต่อการดำรงชีวิตได้หลายด้านนะครับ เราก็จะมาดูกันว่ามีด้านอะไรบ้างนะครับหนึ่งด้านการศึกษานะครับ ผู้ที่มีสุขภาพจิตดีเนี่ยย่อมมีจิตใจปลอดโปร่งสามารถศึกษาได้อย่างสำเร็จนะครับสองด้านอาชีพการงานนะครับ ผู้ที่มีสภาพจิตจิตที่ดีเนี่ยย่อมมีกำลังใจในการต่อสู้ต่ออุปสรรคนะครับ ไม่ ท้อแท้นะครับ เบื่อหน่ายกับการทำงานเนี่ยก็ ทำให้บรรลุเป้าหมายนะครับ สาม ด้านชีวิตและครอบครัวนะครับ คนในครอบครัว สุขภาพจิตดีเนี่ยครอบครัวก็จะอยู่กันด้วยแบบความสงบสุขนะครับ สี่ ด้านเพื่อนร่วมงานนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพจิต ที่ดีเนี่ยย่อมเป็นที่รักนะครับ ไม่เป็นที่รังเกียจและปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ดีนะครับ ห้า สุขภาพร่างกายนะครับ ถ้าสุขภาพจิตดีเนี่ยร่างกายก็จะดีไปด้วยสดชื่นนะครับ ยิ้มหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ สมองแจ่มใสปลอดโปร่งนะครับ เป็นที่สบายใจแก่ผู้พบเห็นนะครับ อยากคบค้าสมาคมด้วยนะครับ สุขภาพ จิตสุขภาพกายเนี่ยลักษณะของ ผู้ที่มีสุขภาพจิตดีเนี่ยประโยชน์ของการมีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย สุขภาพกายและสุขภาพจิตเนี่ยของคนเนี่ยย่อมมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นนะครับ เด็กที่มีความบกพร่องทางกายเนี่ยเช่นการหูตึงสายตาสั้นนะครับ อาจจะได้รับความลำบากในการปรับตัวนะครับเด็กที่มีโรคประจำตัวบางอย่างมักมีอารมณ์ที่หงุดหงิดนะครับ ทำตัวเข้ากับผู้อื่นหรือเข้ากับเพื่อนฝูงเนี่ยได้ยากนะครับ ถ้าสุขภาพจิตไม่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้สุขภาพทางกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับอาจทำให้เกิดโรคทางกาย ได้นะครับผู้ที่มีอารมณ์หวั่นไหววิตกกังวลนะครับหรือเครียดเนี่ยอาจ ทำให้เกิดอาการท้องเดินนะครับหรือเสียวท้องในประมาณนี้ครับ เมื่อเกิดอาการกลัวเนี่ยอาจจะจะมีอาการปวดหัวปวดศีรษะนะครับหรือเกิดอาการ เกิดอารมณ์ทางกายอื่นๆนะครับได้นะครับ ดังนั้น การที่คนเรามีร่างกายที่สมบูรณ์ ได้เนี่ยก็ควรต้องมีอารมณ์อยู่ในภาวะที่สมบูรณ์ด้วยนะครับจาก ความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดของร่างกายและจิตใจนี้นะครับ จึงมีผู้กล่าวไว้ว่าจิตใจที่แจ่มใสนะครับ ย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์นะครับ อ่าในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของ ความหมายและความสัมพันธ์ของสุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้ครูก็ขอมอบหมายแบบฝึกหัด ให้ทำในชั่วโมงนะครับ ก็คือ เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นะครับแล้วก็ให้นักเรียนในส่งในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ให้นะครับก็คือคำถามก็จะมีง่ายๆสองข้อนะครับก็คือ หนึ่งข้อหนึ่งนะครับความหมายของสุขภาพกายเนี่ยคืออะไรนะครับ ข้อสองความหมายของสุขภาพจิตนั่นคืออะไรนะครับ ก็วันนี้ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ